กลับมาแล้วครับผมกับรายการอาเหลียงครับผมวันนี้รายการกินตรังเราครับผมก็หาอะไรกินไปเรื่อยครับ จนเนี่ยไถ่ๆไปก็เจอ ใน เขาเรียกว่าอะไรในฟีดของผมนะมันก็จะมีร้านก๋วยจั๊บข้างๆโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งนะ แล้วก็มีหมามีหมาตัวหนึ่งด้วย โอเคก็อยากกินก๋วยจั๊บอะเป็นคนแบบว่าชอบกินก๋วยจั๊บ เป็นคนชอบกินก๋วยจั๊บนะแต่ว่าไม่ค่อยแบบว่าได้สรรหาส่วนใหญ่ก็คือแบบตลาดแถวบ้านอย่างเงี้ยพอได้มาทำรายการอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าเฮ้ยหาร้านก๋วยจั๊บจริงๆจังๆสักร้านดีกว่าก็ร้านนี้ครับผมร้านก๋วยจั๊บข้างๆโรงเรียนวัฒนา เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะได้ก๋วยจั๊บไหนกันฮะไป อ่ะก็มาแล้วครับกับก๋วยจั๊บนะ นี่ผมผมสั่งเป็นพิเศษนะแต่ว่าไม่เอาเครื่องในกับเลือดนะก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่ นี่โห ขอกินแบบไม่ปรุงก่อนแล้วกัน นี่น้ำซุปปลานะ หวานเค็มกลมกล่อม เดี๋ยวขอกินกินเส้นก่อนแล้วเราค่อยปรุงนะ กำลังดีไม่ต้องไม่ต้องออกแรงเคี้ยวมากไม่ได้เหนียวขนาดนั้นแล้วก็ บวกกับน้ำซุป สำหรับผม มันคือกลางๆไม่ได้ ไปทางแบบว่าเข้มข้นจัดมากหรือว่าจืดไม่จืดจนเกินไป เข้มข้นกำลังดี เดี๋ยวลองปรุงดูด้วย ที่นี่ก็จะมีพริกมี น้ำตาลแล้วก็นี่น้ำส้ม แล้วก็อันนี้เป็น น่าจะเป็นพริกน้ำปลานะผมนี่ต้องเติมนี่เลย เติมพริกสักโอ้โหเป็นช้อนแบบช้อนช้อนช้อนกินยา <laughs> นี่พริกสักหนึ่ง สักสอง
สักสามไหม
สามก็ได้อะ ถือว่าคนดูทางบ้านขอมา พริกสาม แล้วก็จะมีพริกไทย เติมพริกไทย นิดนึงพอเอาพอหอมๆแล้วก็เติมน้ำส้ม น้ำส้ม นี่ สักหนึ่ง สองอ่ะก๋วยจั๊บเปรี้ยวอ่ะสาม นี่อันนี้ก็จะเป็นการปรุงเบื้องต้นของผมนะ อาจจะ ขอชิมขอชิมดูหน่อยขอคลุกเขา แล้วก็ชิมดูหน่อย เติมน้ำตาลนิดนึง เติมนิดเดียวพอ อ่ะนี่ก็คือ เป็นก๋วยจั๊บต้มยำแล้ว อืม ของผมประมาณนี้ก็คือที่ผมกินเลย ถามว่า นี่คือพิเศษนะให้เยอะอยู่นะ ที่นี่อ่ะนอกจากมีก๋วยจั๊บมันก็จะมี อาหารตามสั่งด้วยนะ ก็ ใครที่จะมาลองแบบชวนเพื่อนมาลองแล้วเพื่อนไม่กินก๋วยจั๊บเนี่ยก็มากินอาหารตามสั่งได้ครับผม อืม อืมแต่เพื่อน ลืม ตัวหมูของเขาอะ นุ่มกำลังดีเลย เนี่ย อืม กินง่ายคนที่แบบไม่ต้องปรุงอะผมว่าก็กินได้ แต่ผมอะติดแบบอยากกินเผ็ดไงก็เลยปรุงเป็นแบบต้มยำต้มยำหน่อย อืม อ่ะอันนี้ก็เป็นของน้องต้อมครับผม ก็จะเป็นแบบ ใส่เครื่องในจะเต็ม
ใช่ทุกอย่างใส่ทุกอย่าง
พิเศษ เด็ดทุกอย่าง
ทุกอย่างครับเครื่องเน้นๆนี่ดู แบบ
มันมันตกอ่ะ
เยอะมาก นี่ครับ แบบเครื่องเคียงจัดเต็ม อย่างเยอะ ผมชิมน้ำอ่ะ
เป็นไงบ้าง
อืมเหมือนที่พี่บอกก็คือกลางๆ เค็มๆมันหวานๆอีกที
มันจะแบบไม่ได้จืดนะ
อืมไม่จืดไม่จืดมีรสชาติที่กลมกล่อมกำลังดีแต่ สำหรับคนที่กินเผ็ดก็สามารถปรุงได้นะมีเครื่องปรุงให้อ่าต่อไปครับ เส้นนุ่มมาก
เป็นนุ่ม
จริง
หมูหมูหมูเอาหมูหมูอร่อย
อ่าต่อไปเป็นลองหมูครับมาหาหมูกันครับเพราะว่า เครื่องเคียงเยอะมาก อันนี้เป็นหมูอ่ะเป็นหมูบวก
ลองเครื่องในรวมรวมรวมไปเลยก็ได้
อ่ารวมๆอ่ะนี่มีเครื่องใน มีเลือด แล้วก็มีหมูครับ แล้วก็มีเส้นด้วย
เป็นไงบ้างคำโต
หมูนุ่มเส้นนุ่มน้ำซุปอร่อย เพราะว่าผมไม่ไม่ได้เป็นคนที่แบบ ปรุงโดยแล้วผมชอบกิน
อืม
เค็มนำ ดีครับดีมากอืม
เราไม่เคยมากินที่ร้านนี้เลยเนาะ
ใช่
เออแต่พอมาลองก็แบบเออ ประทับใจดิ
มีไข่ด้วย
เออยังไม่ได้ ทดสอบไข่ของเขาเลยอ่ะ
ผมเลยแล้วกัน
คำโตคำเดียว
ไข่มันคล้ายๆไข่พะโล้
อืมแต่พี่อะสูตรพี่ก็คือจะจะเอาไข่แดงอะ
อืม
เอาไข่แดงอะก็ตีผสมกับน้ำเลย
อ่า
เออมันจะได้เข้มข้น โอเค งั้นเดี๋ยวขออนุญาตกินกันก่อนครับผมแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันว่าชอบอะไรของร้านนี้กันนะ อิ่ม อิ่มมาก อิ่มจริงๆ เผ็ดด้วยนะ เมื่อกี้ก็คือ เติมพริกไปเยอะไปหน่อย ที่จริงสองช้อนผมว่าน่าจะโอเคนะ แต่ว่าโดนไปสามช้อนก็ อ่ะ ร้านนี้ น้ำซุปโอเค ให้การันตีว่าโอเคเลย อ่า เส้น เส้นก็กินง่าย นุ่มกำลังดี หมูอร่อย นุ่ม ไข่ก็ดี ต้อมเป็นไงเครื่องในเป็นไงบ้าง
ข้างในดีนุ่มๆใช่แต่ว่า
เครื่องในนุ่มนะ อร่อย มีกลิ่นอะไรบ้างไหม
ไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่นเลยก็คือแบบ
อืม
แล้วก็ได้เคี้ยวด้วยแบบทู่ลิ้นนิดนึงแต่ว่าก็นุ่มนุ่มอยู่
อ่า อ่า แล้วก็ไอ้ที่เรากินอยู่นะเป็นพิเศษเนาะ ก็ชามละห้าสิบบาท ส่วนถ้าเป็นธรรมดาเนี่ยก็เป็นสี่สิบบาท ก็ถือว่าเป็นราคาที่โอเคเลยนะ หนึ่งมื้อก็กินคนตัวใหญ่ๆอย่างเราก็กินกันอิ่มอ่ะ มันก็อย่าลืมว่าผม ร้านนี้ก็อยู่ข้างๆโรงเรียนวัฒนา เข้ามาปุ๊บเข้าซอยมา ตรงมาปุ๊บก็จะมีป้าย แล้วก็มีร้านตั้งอยู่ครับผม เดี๋ยวผมก็ปัก location ไว้เหมือนเดิมว่าร้านนี้อยู่ที่ไหนครับผม ก็ใครอยากจะมาลองก็มาลองได้ครับผม มันชื่อว่าอะไรนะ มันเป็นร้านอาหารตามสั่งถนนเก่าซอยสองนะครับผม มาลองกันได้ ใครที่อยากจะมาลองรสชาติก๋วยจั๊บแบบนี้นะครับผม แล้วก็ใครที่มาลองแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยว่าเฮ้ยถูกปากกันหรือเปล่า หรือว่าชอบอะไรแบบไหนกัน หรืออยากจะให้ผมเนี่ยไปกินอะไรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกว่าได้นี่วันก่อนเพิ่งมีคอมเมนต์มาอยากให้ไปพาไปกินข้าวมันไก่ได้
ใช่ใช่
เดี๋ยวเราไปถ่ายข้าวมันไก่กันสักวันหนึ่ง เดี๋ยวรอไอ้ตากล้องว่างก่อน เราจะไปถ่ายข้าวมันไก่กัน แล้วก็อย่าลืมว่าผมกดไลค์กด subscribe ให้กันด้วย ยังไงก็ฝากแล้วครับ กดไลค์กด subscribe พิมพ์คอมเมนต์ให้กันด้วยนะครับผมยังไงก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมกินกินข้าวแล้วก็ดูคลิปเราไปด้วย จะได้อร่อยขึ้นแบบเดิมครับผม